วันนี้คนไทยจะต้องได้ผู้นำซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอาการไม่สบาย หรืออาการป่วย นั่นคือนายกคุณหนูอิง ดูจากลักษณะท่าทาง อากัปกิริยาภาษากาย แน่ชัดครับว่า ท่านนายกคุณหนูอิงไม่สบายแน่นอน ส่วนจะป่วยเป็นโรคอะไรนั้น ตอนนี้วินิจฉัยได้สองโรค โรคที่หนึ่งก็คือ โรคขาดวุฒิภาวะอย่างรุนแรง โรคที่สองที่กำลังกำเริบก็คือ โรคเหลิงอำนาจ ความซวยก็จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติและกับประชาชน และคนที่อุ้มเอานายกรัฐมนตรีที่ไม่สบายมาบริหารประเทศก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ที่อุ้มกันมา คนที่ป่วยด้วยโรคขาดวุฒิภาวะอย่างรุนแรงกับโรคเหลิงอำนาจ มันก็เหมือนกับเอาคนที่บ้าไม่พอปัวมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรี การตัดสินใจก็จะตัดสินใจออกทะเล ตัดสินใจเข้าป่าเข้าดง ตัดสินใจทำเรื่องบ้าๆบอๆ ความซวยก็จะมาเยือนประเทศชาติและประชาชน ซวยทั้งหมดแหละครับ